ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี ยืนยันพื้นที่ชายแดนสงบเรียบร้อย พร้อมคุมเข้มมาตรการรักษาความปลอดภัยประชาชน นาวาเอกปรัชญาหานเทียม ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี ได้ชี้แจงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ว่าพื้นที่นั้นยังคงสงบเรียบร้อย ไม่มีเหตุปะทะเกิดขึ้น โดยเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินมาตรการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชนอย่างใกล้ชิด ทางหน่วยนั้นได้มีการจัดระเบียบและปรับปรุงจุดเสี่ยงตามแนวชายแดน โดยเฉพาะบริเวณที่มีลักษณะรูปตัวกอและรูปตัวยูให้ชัดเจนและเป็นระบบ เพื่อลดโอกาสการเผชิญหน้าและความขัดแย้ง นอกจากนี้แนวเขตแดนหลัก 52 ถึง 59 ได้รับการยืนยันความชัดเจนตามหลักฐานภูมิประเทศและข้อตกลงเดิม พร้อมเริ่มก่อสร้างรั้วชายแดนอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อเสริมความมั่นคงและสร้างความอุ่นใจให้ประชาชน ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะยังคงมีความสงบ แต่เจ้าหน้าที่ยังเฝ้าติดตามและเตรียมความพร้อม 24 ชั่วโมง เพื่อปกป้องอธิปไตยและดูแลชีวิตทรัพย์สินของประชาชนทางกองทัพขอให้ประชาชนมั่นใจในมาตรการความปลอดภัย และติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานทางการเป็นหลัก